เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมาสู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุง ใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดารา ลำบากลำบนถึงอดจะทนก้มหน้า นักร้องบ้านนอก อ้าว ลืมเนื้อไปไม่ได้แล้วอ่ะ